แต่มันเป็นความร้อนที่เราทนได้นะครับรูปร่างเนี่ยกระชับสัดส่วนมากขึ้นหลับสบายครับโปรแกรมนี้ สวัสดีครับผมณัฐพล วุฒิพันธ์นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า เทอร์โมมาส์ก นะครับผมเองยังไม่เคยทำโปรแกรมนี้มาก่อนเลยนะครับแต่เป็นโปรแกรมที่ทาง The ZinS จัดให้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันซิว่าผมทำแล้วเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้ในการลดสลายไขมันบริเวณหน้าท้องผมอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันแล้วกันนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ลองโปรแกรม เทอร์โมมาส์ก นะครับของ The ZinS ที่แรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นความร้อนที่ผมไม่สามารถทนได้นะครับแต่หลังจากที่ได้ลองแล้วจริงๆเนี่ยปรากฏว่าความร้อนเนี่ยนะครับเข้าไปลึกนะครับแต่มันเป็นความร้อนที่เราทนได้นะครับทำให้ผมสามารถหลับได้ไขมันเนี่ยนะครับมันลดลงไปนะครับทำให้รูปร่างเนี่ยกระชับสัดส่วนมากขึ้นนะครับ หลับสบายครับโปรแกรมนี้นะครับผู้ที่สนใจนะครับสามารถมาใช้บริการได้ที่ The ZinS ซอยรามคำแหง 174 ครับเรียนเชิญครับ